เอาอิหยังมาสอนมันให้มันได้เข้าใจ แม่บอกเอาสติกับปัญญามาสอนมัน แล้วสติกับปัญญามันได้อยู่กับเป็นของธรรมชาติบ่นี่นะคะแม่
จ้ะ สติกับปัญญา มีในมนุษย์
จ้ะมันเป็น
มีในมนุษย์ค่ะ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่มีสติกับปัญญาแม่ถึงได้พูดว่ามนุษย์เท่านั้นที่จะตรัสรู้
ค่ะ
บรรลุมรรคผลนิพพานได้เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์มีบุญวาสนาขนาดไหนก็ตรัสรู้แจ้งจนหลุดเข้านิพพานไม่ได้เพราะว่าเหลือแต่ตัวรู้ไม่มีตัวสติกับปัญญา อันนี้เข้าใจอย่างทีนี้ เอาเข้า
ค่ะแม่
จ้ะทีนี้ วันนี้แม่ก็เลยพูด ตอกย้ำให้รู้ว่าจิตของมนุษย์ทั้งโลกเลยนะคะทั้งโลกค่ะไม่มียกเว้น มันไม่รู้ความหมายชีวิตที่มันมาเกิดไง จ้ะแล้วมันอยู่ได้กับทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่พอใจ มันก็อยู่กับความไม่พอใจเรื่องทุกข์นั่นแหละจ้ะ ทุกเรื่องทุกข์ขนาดไหนมันก็อยู่ได้มันก็อยู่กับทุกข์นั่นแหละค่ะ จ้ะมันอยู่จนเพราะมันไม่รู้ความหมายอะ แล้วความสุขมันก็อยู่ได้อีกเพราะมันก็เสวยตามสุข แต่มันก็ไม่รู้ความหมายทั้งสุขและทุกข์ แต่มันก็อยู่กับสุขและทุกข์ ด้วยธรรมชาติของเขาไงบัดนี้ ทีนี้มันก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากที่ดีกว่านี้ที่หนีจากทุกข์กับสุขมันหนีไม่ได้ มันหนีไม่ได้เพราะว่า เพราะไม่รู้จักหนีไม่รู้จัก ไม่รู้จักว่าทุกข์เนี่ยมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปแล้วก็ไม่รู้จักว่าสุขนี่มันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วทำไมทั้งสุขและทุกข์ถึงไม่เที่ยงถึงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าโลกนี้เป็นโลกสมมุติ นี่ค่ะ พระพุทธเจ้ามาค้นเจอธรรมดามนุษย์จะไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหมพวกเราอะถ้าพระพุทธเจ้าไม่เกิดไม่อุบัติ ไม่มาสอนพวกเรามนุษย์ทั้งโลกก็จะทั้งสุขทั้งทุกข์ก็อยู่กันไปจนกระทั่งมันหมดอายุไข แล้วก็ท่านก็บอกว่ามันไม่เคยตายจิตมันก็เกิดใหม่มันก็จริงของท่านหมดทุกอย่าง เกิดใหม่แล้วแต่จะไปเกิดเป็นอะไรตามสภาพของบุญ ที่ทำความดีที่ทำ แล้วมันก็แต่ก็มันต้องมีทั้งสองอย่างมันถึงจะได้เกิด อันนี้ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์มีสองอย่างถ้าถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ต้องมีบุญกับบาปจ้ะ
ค่ะ
จ้ะแล้วถึงก็เกิดเทวดาก็ได้บุญทำบุญเยอะทำดีเยอะทำความดีเยอะก็ได้ไปอยู่เทวดาตามชั้น ของบุญ มันมีหลายชั้นน่ะเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์น่ะ แล้วมันก็ไปของมันไงนะมันก็ไปเพราะว่าจิตเป็นคนไป จิตกับขันธ์ห้านี่แหละมันเป็นคนไปเพราะร่างกายก็เป็นธาตุก็คืนสู่สภาพ ธาตุเก่าไป ดินก็คืนสู่ดินน้ำก็สู่น้ำไฟก็ไฟไปลมก็ลมไปเพราะท่านถึงว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นไม่ใช่ตัวคนเป็นธาตุอันนี้ไม่ต้องย้ำก็เข้าใจใช่ไหมล่ะ เรื่องธาตุเนี่ย
ค่ะ
แต่ทีนี้หนูยังเป็นงงๆเรื่องจิต ที่ว่ามันไม่รู้ความหมายของการตัวมันเอง มันไม่รู้ความหมายของสุขและทุกข์มันไม่รู้ความหมายของชีวิตที่มันท่องเที่ยวอยู่ในสามโลกมันไม่รู้ความหมายเพราะอะไร อย่างนี้ใช่ไหมแบบนี้ถามอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะค่ะ
เพราะทีนี้เพราะเขาแทงเข้าบัญชีเพราะธรรมชาติเนี่ยมันจบไหมล่ะบัดนี้ จ้ะ เพราะมันเป็นธรรมชาติเพราะจิตมันมาจากธรรมชาติมันก็เลยไม่รู้ความหมาย ทีนี้งงอยู่ยังงงอยู่ที่แบบนี้โลกเขาว่าพอบอกธรรมชาติคนเขาก็เลยอ๋อธรรมะคือธรรมชาติเขาก็เลยจอดลงแค่นี้ แต่ทำไมไม่ค้นไปอีกว่าแล้วทำไมถึงปล่อยให้อยู่จิตเป็นธรรมชาติแก้ได้ไหมที่แบบนี้ถูกไหม นี่นั่นละเอาถามแทนเฉยเลยว่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แม่ถามแทนเฉยเลย
ก็น่าจะ ค่ะ
ถูกไหมคะทีเนี้ยเป็นขั้นๆไปแล้วกันนะ
ค่ะ
แก้ได้พระพุทธเจ้าถึงได้ว่าถึงได้ต้องว่าพระเจ้าทรงเห็นทรงมาค้นพบว่าจิตคือธรรมชาติจิตคือเป็นนักคิดจิตเป็นนักรู้จิตเป็นธาตุรู้จิตเป็นผู้รู้จิตเป็นตัวรู้ แล้วจิตเป็นคิดตัวคิดตัวปรุงมันคิดปรุงเก่งที่สุดเลยปรุงเก่งปรุงอะไรมันก็จะฝังของมันไว้นั้นเลยเก็บไว้ได้เลยมันถึงเราถึงพูดถึงนักเขียนเมื่อกี้ไงนักเขียนน่ะ เขานักเขียนมันต้องจินตนาการแล้วใครเป็นคนจินตนาการก็มันนั่นแหละมันนี่สังขารจิตเราเป็นคนจินตนาการแล้วมันก็ แล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาสร้างตัวละครขึ้นมาสร้างบทบาทขึ้นมาสร้างคำพูดขึ้นมา จนกระทั่งเป็นตัวละครเป็นตัวแสดงจนกระทั่งเขียนเป็นเรื่องเป็นราว คนอ่านหนังนิยายอ่านดูหนังมันเหมือนเรื่องจริงเหมือนเรื่องจริงเพราะมันคิดออกจากจิตตัวนี้ล่ะจ้ะ แม่เอาไปเอาตัวนั้นมาให้เป็นตัวอุปมาอุปไมยให้มันละเอียดละเอียดไปเลยวันนี้ถ้าอยากฝากไว้กับลูกหลานแม่ก็ไม่รู้จะอยู่กับลูกหลานอีกเท่าไหร่ ว่าวันนี้พูดกันเหนื่อยเหนื่อยอย่างเงี้ยจ้ะตกลงมันก็เลยเอาเรื่องนักเขียนมายืนยันไหมว่าจิตเป็นนักคิดนักปรุง ทีนี้พอเป็นนักคิดนักปรุงแล้วมันสร้างเป็นบทบาทด้วยสร้างคำพูดให้ด้วยสร้างตัวแสดงด้วย ตัวแสดงเป็นผู้ร้ายมันก็สร้าง เสียงไอ้จิตนิสัยผู้ร้ายให้เป็นตัวคนดีมันก็สร้างคนสร้างนิสัยสร้างคำพูดความดีให้ตัว แสดงแล้วแต่บทบาทอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาเขียนนิยายไหมเขียนเรื่อง เขียนเรื่องอะไรทุกวันนี้เขาก็เขียนขายไม่ใช่เหรอลูก ที่หนังสั้นๆในโทรศัพท์เนี่ยแม่ก็เห็นนะ เขาเขียนขึ้นมา เขาเขียนจากจิตจากใจเป็นจากนักเขียนจากผู้ที่เอาจากจิตเนี่ยเป็นผู้ปรุงผู้แต่งแล้วก็สั้นที่สุดจบลงได้อันนั้นก็ออกจากจิตนั่นแหละจ้ะ
อ่า
นั่นแหละค่ะทีนี้หนังเมื่อก่อนเรามีแต่หนัง เขาสร้างเขาเขียนจนเป็นหนังแล้วพวกนักเขียนเขียนเป็นหนังสือเราก็เกิดมาแม่ก็เห็นอย่างนี้ เขียนจนเรียกว่า อ่านแล้วนึกว่าเป็นเรื่องจริงถูกไหม
ค่ะค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วพอดีชีวิตแม่ก็เจอนักเขียนพอดีนักเขียนนภาลัยไผ่สีทอง เกิดมาก็เคยได้ยินด้วยนัก นิพาลัยไผ่สีทองนี่แหละจ้า เจอนักเขียนอีก แล้วเขาก็เลยพอเขามาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านตาดเขาเลยเป็นเบอร์เบอร์ เขาเป็นเบอร์เบอร์เป็นสติแบบไม่เหมือนคนปกติ เขาก็มาอยู่กับบ้านตาดก็มาอยู่ในฐานะรักษา จิตมันล้นจิตมันแต่งหนังแต่งเรื่องมามากเกินไปแล้วมันเลยล้น เลยกลายเป็นคนแปลกๆไป
อืม
แล้วก็หัวแข็งหัวดื้อหัว
จ้ะ
ทิฐิหัวอัตตาตัวตนหัวไม่ลงใครหัวมันจิตมันปรุงแต่งซะจนว่ามันเถิดเลยเถิดนะ ค่ะก็นี่แหละความมันไม่รู้ความหมายบัดนี้ มันไม่รู้ว่านี่กูเขียนเรื่องนะกูเขียนเรื่องละครไปขายนะกูสร้างละครนะมันไม่สนหรอกก็ในเมื่อใจต้องการไงใจต้องการให้มันเขียนไง มันก็เขียนมันก็ใส่บทบาทเต็มๆเพราะมันได้รางวัลไง มันยิ่งเขียนดีเท่าไหร่แนบเนียนเท่าไหร่มันก็ยิ่งได้รางวัลมันก็ยิ่งขายแพง มันถึงขายเรื่องแพงๆไง
อืม
ขายเรื่องแพงๆแล้วแต่เรื่องเขียนยังไงเข้มข้นก็ได้ราคา เรื่องไม่ดีเท่าไหร่ก็ราคาอีกราคาหนึ่งวันนั้นจิตมันก็ต้องจินตนาการไปของมันเรื่อยๆถึงได้ว่านักเขียน เขียนเก่งก็ได้ราคาเขียนไม่เก่งก็ได้ราคาหนึ่งแล้วคนที่เขียนคนที่คิดคนที่ปรุงก็คือจิตนี่ถูกไหมบ้านี่นั่นแหละค่ะ
อ๋อ อืม
คนจิตเป็นคนเขียนคนคิดเป็นคนปรุงเพราะมันเป็นนักคิดนักปรุงนี่แต่ทีนี้พระพุทธเจ้าไม่มาบอกแต่วันนี้หนูถามขึ้นมาก็มีประโยชน์กับโลกเหมือนกันแม่ก็เลยถือโอกาส อธิบายไม่รู้จะอธิบายอุปมาอุปไมยก็จะพยายามหาอุปมาอุปไมยให้มากที่สุดให้มันสดให้มันเสร็จสิ้นฝากไว้ในโลก ถ้าหนูเข้าใจคนอื่นต้องเข้าใจ เข้าใจหรือยังบัดนี้ว่าจิตมันไม่รู้ความหมายอะไรทั้งนั้นแต่มันเป็นนักคิด เป็นนักปรุงเป็นนักพูดเป็นนักจินตนาการ เป็นทั่วท่านพระเจ้าเลยให้ฉายามันว่ามันเป็นธาตุรู้ นาน ท่านเรียกมันว่าธาตุรู้แล้วเรียกว่าผู้รู้แล้วก็เรียกว่าตัวรู้แล้วเรียกว่าตัวคิดตัวปรุงแต่ทีนี้พอมาถึงโลกมนุษย์ มนุษย์เข้าใจยากแม่ก็เลยมาบอกใหม่อีกมาบอกเพิ่มขยายเพิ่มเพราะท่านก็บอกแล้วไงพระเจ้าบอกเป็นโจทย์อะ คำสอนของท่านมันเป็นโจทย์นะเป็นการบ้านนะ แต่เราก็ต้องเอามาปฏิบัติเอามาค้นหาสิ่งในเมื่อท่านบอกว่าจิตไม่รู้ความหมายอ่ะแต่ท่านไม่อธิบายอ่ะจิตมันไม่รู้ เรื่องของ ชีวิตทุกสุขมันไปได้หมดนรกสวรรค์มันก็ไปได้สบายสบาย ไปได้สบายแต่มันไม่สบายนะมันก็ลำบากแต่มันก็อยู่ได้กับความลำบากเพราะมันไม่รู้ความหมายมันรับทุกอย่างแต่มันไม่รู้ความหมายอันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะแม่
โอเคถ้าเข้าใจก็โมทนาบุญดังนั้นก็เลยนี่เป็นเรื่องของจิตค่ะและใจเขาเป็นของคู่กันดิป่ะนี่
ค่ะ
จ้ะเป็นของคู่กันเป็นคู่ซีปึกกันเลยเป็นธรรมชาติ ค่ะก็ความตั้งการของใจแหละมันถึงทำงานให้ใจป่ะนี่ เนี่ยถึงว่ามันผสมกันเลยใจอวิชชาแต่จิตเป็นผู้รู้เป็นตัวรู้แต่ไม่รู้ความหมายแน่ มันมีแค่นี้ชื่อของการบ้านชื่อของโจทย์ ข้อ ของหัวข้อทีนี้เรามาค้น ทำไมมันถึงไม่รู้ความหมายทำไมมันถึงเป็นนักรู้ทำไมเป็นผู้รู้ทำไมเป็นธาตุรู้แล้วทำไมมันไม่รู้ความหมายก็เพราะว่ามันเกิดธรรมชาติอย่างเงี้ยพอบอกเกิดธรรมชาติคนก็ นักปฏิบัติในโลกใบนี้ก็เลยแทงบัญชีว่าธรรมะคือธรรมชาติแล้วเขาก็จบลงกันแค่นี้เขาก็ไปทำอย่างอื่นกันไปคิดอย่างอื่นกันไปค้นอย่างอื่นกันไปแต่ไม่ค้นต่อ พอไม่ค้นต่อมันเลยคนจบยากไป คนจบธรรมะยากเพราะไม่ค้นต่อ ฟังเข้าใจไหมตรงนี้แบบนี้ถ้าไม่เข้าใจแต่ เพราะไม่ค้นต่อก็เลยไม่เลยจบยากมากเลยสิ้นสุดยาก จ้ะ ทีนี้ แม่ก็เป็นคนจู้จี้จุกจิก แม่เลยค้นต่อในเมื่อแม่ถูกปรามาส ว่า อะไรก็พูดแต่ธรรมะธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมะก็คือธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะนั้นพูดธรรมชาติเขาก็เลยล่วงเกินเลยปรามาส นี่แม่ก็เลยอ้าวก็มึงพวกมึงเข้าใจแค่นั้นพวกมึงจะฟังไหมล่ะ <laughs> นี่จ้ะก็ มันเกิดขึ้น ด้วยธรรมชาติทีนี้ ไปเอาเรื่องเอาราวกับมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันพูดของมันตามธรรมชาติของมัน มันรู้แค่ว่า ทุกข์ แล้วมันก็เสวย แล้วมันก็อยู่ของมันได้เนี่ยมันรู้ว่าสุขมันก็เสวยแล้วมันก็อยู่ของมันได้การพับภาค การเสียอกเสียใจการได้การเสียมันก็อยู่ได้มันรับได้ เพราะมันสับกันไปสับกันมา เนี่ย มนุษย์ก็เลยคิดว่า เป็นเรื่องของ ที่มันจะต้องเกิด อย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ค้นว่าแก้ได้ไหมเมื่อกี้แม่พูดไปตรงนี้แก้ได้ไหม จบได้ไหมค่ะ อันนี้ก็ต้องเอามรรคเอาคำสอนพระเจ้ามาค้นหาความจริง ว่าทำไมมันถึงไม่ รู้ความหมายนะคะ ก็พอที่มันไม่รู้ความหมายก็เพราะว่ามัน จิตตัวนี้กำเนิดมาจากธรรมชาติทีนี้แล้วธรรมชาติฟังนะแต่นี้ธรรมชาติมันให้โกรธให้โลภให้หลงให้ทิฏฐิให้มานะให้อัตตาตัวตนให้ถือกูถือมึงให้ถือเขาถือเราให้ถือตัวถือตนให้หยิ่งให้ทิฏฐิให้มานะให้อัตตาตัวตนให้หลงตัวตนให้หลงรักหลงชังให้หลงตัณหาให้หลงโลภหลงทิฏฐิหลงกินหลงอยู่หลงรักหลงชังธรรมชาติมันให้จิตเป็นนะป่ะนี้ ธรรมชาติมันสั่งให้จิตเป็นแบบนี้ อุปมาอุปไมยขนาดนี้แล้ววะ เขาหาอุปมาอุปไมยกันมาสั่งเป็นจิตมันเลยเป็นแบบนี้พอจิตมันเป็นก็ ส่งไปหาใจอะสิแบบนี้ใจกับมันก็เลยสุขสุขทุกทุกรุ่มรุ่มดอนดอนพัดภาคเสียใจ ดีใจ ได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจโกรธทิฏฐิอิจฉาริษยา เพราะมันเป็นอยู่ที่มันอยู่แล้วไง ก็พากันเสวยสิสองคนมันใจกับจิต อันนี้แม่ไม่พูดถึงอันเหตุสามส่วนที่อยู่กับมันน่ะที่เรียกว่าขันธ์ห้าไอ้สามส่วนนั้นมันไม่มีบทบาทแต่มันเป็นเครื่องคู่มือมันเป็นเครื่องอะไรเป็นชุด มันแต่มันก็มีส่วนช่วยกันแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเสียหาย แต่เป็นตัวที่เก็บข้อมูล อย่างสัญญาความจำน่ะมันเก็บข้อมูล แล้วก็เวลาเราไม่สบายกับสบายน่ะสุขและทุกข์เนี่ยมันก็เก็บข้อมูล มันถึงเก็บข้อมูล ก็ใจกับจิตทำความไม่ดีไว้ไง มันก็เก็บข้อมูลเข้ามาหาอันให้ใจเสวยอะสิ เวทนา มึงทำดีก็เสวยเวทนา สุขมึงทำไม่ดีมึงก็เสวยเวทนาทุกข์ นี่คนที่ทำให้ใจมีสุขและทุกข์ก็จิตกับใจนั่นแหละ จ้ะ ทีนี้คนที่ มีอะไรอีกอ่ะ ก็การโลภการที่อัตตาตัวตนก็เหมือนกัน ก็ธรรมชาติมันมีของพวกนี้มันก็เลยไม่พอใจมันก็แสดงออก พอใจก็แสดงออกโกรธมันก็แสดงออกอิจฉามันก็แสดงออกริษยามันก็แสดงออกใจก็เป็นเสวยเสวยเสวยไปเลยผสมประสานกับจิตไปเลยจิตมนุษย์ก็เลยเป็นอยู่แค่นี้แหละบัดนี้ เป็นอยู่แค่นี้แหละค่ะไม่มีใครไม่อิจฉาไม่มีใครไม่ริษยาไม่มีใครไม่กลัวคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองไม่มีใครที่จะยกอะไร ยกตัวเองเหนือคนทั้งหลายอ่ะมันทำกันอยู่เนี่ย อยากเหนือกันคนทั้งหลายเพราะอะไรเพราะจิต มันถูกสั่งให้เป็นแบบนี้อ่ะ คนที่สั่งมันได้คือธรรมชาติมันแล้วธรรมชาติไม่มีตัวมีตนแบบนี้ แต่ตัวจิตเนี่ยมีเป็นอนัตตาแต่มันมีอาการแต่ธรรมชาติไม่มีอาการ ธรรมชาติที่ฝังไว้ ในตัวรู้ในธาตุรู้เนี่ยมันไม่มีอาการ คำว่าธรรมชาติแม่ถึงอุปมามาให้ฟังว่าคำว่าฝนน่ะมันก็มีหน้าที่ตกแต่มันไม่รู้ว่ามันเป็นฝน กูมีหน้าที่ตกอ่ะ แดดกูร้อนกูมีหน้าที่ทำให้ทำความร้อนแต่กูไม่มีหน้าที่ กูไม่มีหน้าที่รับรู้กูไม่รู้ว่ากูคือตัวร้อน ลมก็เหมือนกันกูก็มีหน้าที่เป็นลมแต่กูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นเจ้าหน้าที่แผนกปล่อยลม มันถึงมีลมก็ธรรมชาติแดดก็ธรรมชาติฝนก็ธรรมชาติร้อนก็ธรรมชาติหนาวก็ธรรมชาติ ใช่ไหมในโลกใบนี้เรามีพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะแม่
นั่นละทีนี้แล้วของพวกนี้มันอยู่ที่จิตหมดเลยทีนี้เพราะจิตมันเสวยหมดเพราะจิตถูกบรรจุไว้ค่ะ เพราะนั้นพวกเราถึงมนุษย์ถึงได้ มีอารมณ์เหมือนกันหมดเลย ไม่มีใครไม่มีอารมณ์เหมือนกันเลยเกิด มึงจะเกิดศาสนาไหนลัทธิไหน อะไรอะเผ่าพันธุ์ไหน ประเทศไหนภาษาไหนกูไม่สนแต่ขอมึงมีแบบเดียวกับกู มึงมีแบบเดียวกับกู มึงพูดภาษาคนละอย่างกับกูแต่มึงมีแบบเดียวกับกูคือธรรมชาติ
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นทุกคนมีธรรมชาติหมดเลยแล้วทุกคนไม่แก้ก็เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายแล้วผู้ที่ไม่พบพระศาสนาก็เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายอยู่กับโลภกับหลงโกรธกับทิฏฐิอภนะอัตตาตัวตนก็อยู่กันแค่นี้ พวกที่ไม่รู้จักพบพระศาสนาบัดนี้ ถ้าพบพระศาสนาก็ท่านก็ไม่บอกเราว่านี่ พระ สมเด็จพ่อเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยจะ พาแก้ธรรมชาตินะท่านก็ไม่พูดแบบนี้เด้ ท่านมีแต่บอกว่า ถอนกับลำ แล้วก็สวนกระแสของจิตแล้วก็ขัดจิตขัดใจ แล้วก็รักษาศีลภาวนารักษาศีลทำสมาธิเดินปัญญาตั้งสติเดินปัญญาท่านสอนแบบนี้เด้ ทำไมท่านถึงสอนแบบนี้มานี่ ถ้ารู้ตรงนี้มันจะเข้าไปถึงธรรมชาติได้ป่ะนี่ ท่านต้องให้รู้ตรงนี้ จ้ะแล้วก็ท่านให้เรารู้ขึ้นมาเอง ใจมนุษย์มันถึงจะลงใจแต่ถ้ากูบอกมึงมึงก็ไม่เชื่อกู เพราะมันจิตของธรรมชาติมันไม่เชื่อใครอยู่แล้ว พระชาติเลยให้พวกเราปฏิบัติเห็นเองรู้เองเข้าใจเองแต่บอกหลักให้ทำ แล้วมึงจะรู้เอง เนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ที่บรรลุธรรมมันถึงมีน้อยไง มีน้อยเพราะว่า มัน มัน การบ้านอะตีการบ้านไม่ได้ ก็บรรลุได้แค่ไหนก็แค่นั้น จ้ะเพราะฉะนั้นกลับลำได้ยังนะก็คือว่าธรรมชาติต้องจัดการกับมันให้หมดเลยนี่ ก็โดยที่ใจเป็นคนปล่อยจ้ะ สติปัญญาเป็นคนคุมงานสังขารตัวคิดตัวปรุงนี่แหละตัวธาตุรู้นี่แหละตัวนักรู้นี่แหละให้มึงชี้แจงแสดงทั้งหมดมึงต้องบรรยายออกมาให้หมด สิ่งที่มึงรู้มึงเห็นน่ะแต่มึงไม่เข้าใจมึงพูดออกมาเถอะเดี๋ยวกูจะเข้าใจเอง กูนี่แหละรู้เองกูนี่จะตรวจงานใจมึงฟังนะนั่นแน่อันนี้ เพราะฉะนั้นเขาท่านถึงเรียกว่าสอนใจสอนจิตแน่ พระพุทธเจ้าพูดเองดิที่เราปฏิบัตินี้ปฏิบัติเพื่อสอนใจสอนจิตดิ แน่
ค่ะ
แบบนี้ทีนี้เขาก็ให้มันพูดมันก็พูดทำไมมันจะไม่พูดล่ะมันไม่รู้ความหมายอ่ะ นี่กูโลภกูอยากได้กูโกง กู เจ้าเล่ห์กูมุสา กูจะเอาของมึง กูเป็นอย่างนี้กูคิดกูเป็นคนคิดแล้วกูก็ได้ด้วยนั่นมันก็บอก จ้า มันบอกเพราะมันไม่กลัวมันไม่รู้ความหมายเนี่ยมันบอก เนี่ยเพราะงั้นคนเราถึงมีโลภทุกคนหลงทุกคน ทีนี้พระพุทธเจ้าว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำให้มนุษย์เราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเพราะทุกคนไม่อยากเกิดอยากแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยทีนี้ใจมันก็ ฟังเหตุการณ์อยู่ เพราะ จิตพูดให้ฟัง แล้วมันก็เชื่อจิตทำไมมันถึงเชื่อจิต ก็มันอยู่ด้วยกันมา มันเสวยอยู่ด้วยกันนะ แต่ว่าตอนก่อนนี้กูไม่รู้ความหมาย กูมึงไม่รู้ความหมายกูก็มีแต่หน้าที่เสวย แต่พอดีพระเจ้ามาอุบัติขึ้นพระเจ้าเลยบอกว่าสองสิ่งนี้มันไม่ดีนะมันไม่เที่ยงนะต้องมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ต้องพากันวางนะถ้าไม่วางมันก็เกิดแก่เจ็บตายเกิดเจ็บตาย ใจก็เลยเข้าใจใจเลยเป็นผู้วางอุปทานแน่บัดนี้ ท่านว่าพวกว่าใจมีอุปทาน อุปทานอะไรอุปทานว่า รักก็ฝังใจเลยโกรธก็ฝังใจเลยท่านเลยเรียกอุปทาน จ้ะ ทิฏฐิก็ฝังใจเลยมานะก็ฝังใจเลยจ้ะ โลภโกรธหลงก็ฝังใจเลย ดิ้นรนไขว่คว้า ไม่เคยเอาออกไปเลยเอาจน เรียกอะไรฝังจิตฝังใจเลยอย่างเงี้ยจ้ะ ทีนี้พอรู้ความหมายแล้วก็ถอดถอนทีนี้มา ถ้าไม่ถอดถอน ก็ต้องพัดผ้าก็ต้องเจ็บก็ต้องเกิดแต่เจ็บตายก็ต้องมาสุขสุขทุกทุกที่ไม่เที่ยง นี่ถ้าพวกเองไม่ถอนพวกเองก็มีสุขจริงแต่ไม่เที่ยง ถ้าพวกเองไม่ถอน ไม่รู้ความหมายพวกเองก็มีทุกข์จริงแต่ก็ไม่เที่ยง อะไรวะทั้งสุขและทุกข์ไม่เที่ยงหมดเลย นี่ใจมันเริ่มฉลาดตีป่ะนี่ ใจมันเริ่มฉลาดมันฉลาดเพราะอะไรก็มันเป็นคนฟังอ่ะมันถูก ให้ฟังอ่ะ ปัญญา แล้วก็สติอ่ะ ก็ถึงว่าท่านถึงบอกว่าสติกับปัญญาเป็นตัวแก้ไขเหตุจิตแก้ไขใจแก้ไขจิตนะ นะแล้วสติปัญญาตั้งขึ้นได้ตอนเป็นมนุษย์ถ้าไม่เป็นมนุษย์ก็ไม่มีตัวนี้สองตัวนี้ไม่มี สองตัวนี้มีในมนุษย์เท่านั้น และสติปัญญามนุษย์เอาไปใช้ทางไม่ดีก็สำเร็จผล เอาไปใช้ทางจะเป็นเจ้านายจะเป็นเศรษฐีจะเป็นหาเงินหาทองทำธุรกิจมันก็เอาสติปัญญานี่แหละไปใช้ แต่มันก็ได้สมหวังเลย นี่อันนั้นมันใช้ได้ของสมมุติเกิดขึ้นต่อไปแต่สติปัญญาพระเจ้าให้เอามาใช้ทางมารู้ความจริง ของการเกิดแก่เจ็บตายของร่างกายของจิตของใจของตัวมันเองท่านให้มารู้เอาสติปัญญามารู้พวกนี้ พอมารู้พวกนี้มันก็วางอะสิมันเข้าใจอะ เข้าใจไหมเนี่ย มาถึงตรงนี้เข้าใจยังหรือก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เข้าใจก็จะหาอีก
แม่มันลึกลึกเข้าไปก็พยายามตามแม่อยู่อะค่ะแม่